ทั้งบัดนิยม พอ ยอมแม่ตายพออ่ำพ้นเนาะ อาจารย์มหาชาคิดบรรประโยคเก่าเพิ่นปฏิบัติธรรมทางอาจารย์สมควรพร้อมคณะไป อยู่ นครราชสีมาพุ่น เพิ่นก็สวดมนต์ถวายหลวงตาคู่มือคู่มือพุ่นน่ะ เพิ่นมานี่เพิ่นก็มาสวดถวายหลวงตานี่ แล้วก็นอกจากหันกับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เจ้าคุณวัดเพชรแน่กับอาจารย์ พระครูสิริศรีละวัดรองจังหวัดแน่ครูบาอาจารย์ ถวายบุญหลวงตาโอ้ยจะแม่งขาดแห้งรถมีแห้งขึ้นมีแห้งขึ้นยังว่า รถโอ้ยบุญนี่จะแม่นดีขัก เนาะ บอกคือบาป แต่ว่าเว้าก็พอท้องอินบางอย่างนั่นแหละว่าสั่น แต่กี้ขี้ดื้อ มันก็เลยเป็นตอมลงหมากโตซะว่า เห็นบ่ คันเว้าพื้นกรรมตัวนี้เศษบาปไปเล่นเมียเขาลูกเขามาแต่แต่พบก่อนจาดก่อนผุ่นหลวงตาว่า อันนี้เศษมันจะซื้อได้ว่าสั่นโตมันลงนรกแหละหลวงตาว่า จังซี่นะ มันให้อีหลีได้คักเติบอยู่ได้ จังซี่นะหลานหลวงตาออดีก็เบิดไข่หน่วยหนึ่ง หมอเขาตัดถิ่มเห็นบ่ ดื้อหลายหลวงตาว่า เนาะ นี่แม่นเบิดได้นี่ใส่ลงหอกลงหำนี่เว้าภาษาบ้านเฮาจ้ะ อันถือตอนถือหยังนี่แม่นเบิด อันผู้ชายไปตอนนี่ก็เศษกรรม คันเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตอนงัวตอนควาย ถือเขาตอนจังซี่นะใครบอกเรื่องนี้มันคักอีหลีอิสิทาสีเถรี เห็นบ่ อิสีทาสีเถรี เว้าสรุปสั้นๆซะ มาเกิดเป็นกุลธิดา บัดนี้ ไปแต่งงาน ฟังได้ พ่อไปแต่งงานแล้ว อัน คนมีทรัพย์นำกันมหาเศรษฐีแปดสิบโกดคือกัน อยู่นำกันแล้วก็เห็นน้ำผัวดี ดี จนเอิ้นอิสิทาสีเถรีอิสิทาสี คืออันดูแลผัวคือกันกับเจ้าของเป็นทาส แต่ว่าพอประมาณจักเดือนหนึ่งนี่ผัวเบื่อ บอกพ่อบอกแม่ว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับผมไม่รู้ไปไง มันเบื่อเบื่อภรรยาคนนี้ ส่วนปู่กับย่านั่นพ่อล่มพ่อตายว่าลูกสะใภ้ดีนะพอได้ยินคำนี้ ก็บ่สำบายใจก็เลยลูกสะใภ้ไม่ดีเหรอลูก สะใภ้พ่อสะใภ้แม่นี่ไม่ดีเหรอลูก ภาษาบ้านเฮาว่าบ่แม่น เมีย ข่อยนี่ดี ดีอ้าว ดีแล้วทำไมจึงเบื่อ จักเพิ่นว่า มันเบื่อว่าซั่น พ่อแม่เว้าจังไดกับ ถ้าไม่เช่นนั้นเอางี้ก็แล้วกันให้สะใภ้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วผมจะหนีเองเพิ่นว่า พ่อกับแม่ก็จำยอมเลยเอาสะใภ้ขึ้นเมื่อ เมื่อส่งสีดายก็สีดายอันปู่กับย่า วันนี้พ่อกับแม่ทั้ง อันอิสีทาสีกับบ่สำบายใจบัด เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเขามีเหมือนเราหรือเปล่า ไปขอให้อีกขอผัวให้ลูกสาวนั่น มองไดดิไปขอผู้ที่มีทรัพย์ประมาณสี่สิบโกดบัดนี้ แล้วหันมีแปดสิบ ไปขอ ลูกเขย ทรัพย์หน่อยกว่าจังหน่อย ก็อยู่น้ำกันเดี๋ยวไปอยู่น้ำผัวอีกอะ ประมาณเดือนนึงก็ คุณพ่อครับ <laughs> ครับ ไม่รู้เป็นยังไงผมเบื่อ มันเบื่อเบื่อเป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไง ก็ถามอีกอัน อันผู้เป็นพ่อกับแม่กันลูกเมียไม่ดีเหรอลูกดีครับ ไม่มีใครเสมอเหมือนแล้วทำไมลูกจึงเบื่อจัก เห็นบ่ บัดนี้เป็นยังไงต่อไปอีกบัดนี้ นั้นที่สุดก็เลยเอาคืนมาอีก บัดนี้พ่อกับแม่ของนางอิสิทาสีก็เลยว่า เขาอาจจะไม่รักลูกเราเพราะเขามีเงินก็เลยไม่ง้อ ทุกพ่อกับแม่ก็ได้รู้ตนลูกสาวลูกสาวก็งามพร้อมเลย ทั้งสวยทั้งรวยด้วย ปัญหาต่อมาวันนี้เป็นอะไร เห็นนักบวชประเภทหนึ่งสามารถมีเมียได้ นักบวชประเภทนี้ ถือกะลามะพร้าวขอขอไปกินไปเรื่อยๆนะนะ เมื่อขอไปขอไปแล้วกับไปพ่ออยู่หันมองอัน ไปไปเฮือนของเศรษฐีนะ ผู้เป็นพ่อเลยเห็น เอ นักบวชขอทานคนนี้นะ ยังหนุ่มอยู่ เอาคนนี้แหละมาเป็นลูกเขยดีกว่าคนนะ เพราะเขาไม่มีอะไรวะ มาอยู่กับลูกสาวของเราไม่ต้องทำอะไรอยู่กับลูกสาวเท่านั้นพอ เขาใช้จนกว่าจะเขาตายสมบัติเราก็ไม่หมด เว้าแล้วก็เลยย่างลงไปหาพ่อหนุ่ม เลิกขอทานดีกว่ามาเป็นเขยพ่อพันว่า ลูกสาวพ่อทั้งสวยทั้งรวยเพิ่นว่า อัน นักบวชพวกนั้นก็เออดีคือกัน เฮาบ่จำเป็นต้องไปขอไผเพิ่นว่า ก็เลยไปเป็นเขย เขยมหาเศรษฐีแม่ เห็นบ่ พอเป็นเขยมหาเศรษฐีแล้วเป็นหน้าใดบัดนี้ เมียก็เฮ็ดดีดีคือทาสดี คือคนรับใช้นี่เฮ็ดกับผัวกันนี่ บ่ให้ผัวเฮ็ดหยังเลยเฮ็ดให้ปึ๊ดล้างถ้วยล้างจานจัดอยู่จัดกิน ซักผ้าซักแพรให้บ่ให้เฮ็ดหยังให้กินกินแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนซื่อๆนี่ อยู่ไปอยู่มาโลดเฮ้ย เฮาเราบ่ได้ไปไสมาไสเพิ่นว่าบัดนี้ แต่กี้เฮายังได้ไปเลาะหันเลาะนี่ บัดนี้เราบ่ได้ไปเพิ่นให้อยู่นำลูกเขานี่ว่าซั่น แฮ่เบื่อเบื่อเพิ่นว่า คิดจังได๋ก็แฮ่งเบื่อเบื่อไปเบื่อมาแล้วเลย ขอกะลามะพร้าวขอทานคืนคือเก่าเงิดบ่ พ่อกับแม่ก็ถามอีก ก็บอกว่าลูกของพ่อของแม่นั้นดี ดี แต่ว่าผมอยากไปหลอกมันเบื่อเบื่อจังได๋บุญละเพิ่นว่า ขอคืนซะ <laughs> พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก็จะสิว่าจังไดก็เลยเอ้าคืนก็คืน เบิดความคิดจะสิให้เมียให้ลูกไปอยู่ไสบัดนี้ คิดไปคิดมาเป็นทุกข์หลายว่าซั่นเถาะ บัดนี้อิสิทาสีเถรีเป็นผู้มีความงดงามดีมาแต่กำเนิด มีหิริโอตตัปปะคุณธรรมสมบูรณ์ในจิต ก็เลยมาคิดว่า ผัวทิ้งเราทั้งสามคน ทั้งทั้งที่เรานี่ดีแทบล้มแทบตาย มันเป็นเพราะอะไรเนาะ มันน่าคิดน่าละอายเพิ่นว่าผัวทิ้ง เราสวยด้วยรวยด้วยเขายังทิ้งเรา ตายไม่ดีกว่าหรือเพิ่นว่าบาดเนี่ยคือจากตายซะได้บัดนี้ น้อยใจ เมื่อคิดไปคิดมาหลายวัน เห็นภิกษุณี รูปหนึ่งมาบิณฑบาตภิกษุณีมัน ชื่อ โพธิภิกขุณี พอมาบิณฑบาตอิสิทาสีเราเห็นพอดี พอเห็นแล้วก็เกิดศรัทธาบัดนี้ เราไม่ต้องคิดตาย ทางออกมันมีอยู่เพิ่นว่า เราไปบวชดีกว่าวะ ก็เลยบอกพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่ ลูกเนี่ยแต่งงานสามครั้งแล้ว สามีทั้งหมด ก็เบื่อและหนีจากฉัน หนีจากลูก ลูกเราเป็นทุกข์หนักจนคิดอยากตาย แต่วันนี้ลูกเห็น ภิกษุณีมาบิณฑบาตก็เลยคิดว่าเออเราบวชดีกว่า เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่บวช พ่อกับแม่เสียดายลูกแต่ว่าลูกตนลูกในที่สุดก็เลยพาลูกไปบวช พอบวชแล้วมัน ตั้งจิตตั้งใจเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา ก็เลยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เห็นบ่ เป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว บุพเพนิวาสานุสติญาณเกิดขึ้นแก่ภิกษุณีระลึกชาติหนหลังได้ ก็เลยมาพิจารณาว่าทำไมเนาะชีวิตเรา ทั้งทั้งที่อยู่ในตระกูล อันสูง และมั่งคั่ง เราก็รูปสวย ทำไมสามีของเราจึงโดนจึงทิ้งเราทั้งสามคนเป็นเพราะเหตุอันใดเนาะเพิ่นว่า ก็เลยมาคิด พิจารณาไปพิจารณาไปเห็นอดีตชาติเจ้าของ เห็นบ่ เห็นอดีตเป็นอะไรนี่ที่ว่ามันฟังบัดนี้เนาะ ยังบ่ทันได้อิ่มเนาะ เนาะ เอา นี่ปลาโลพอทั้งอินได้นี่ เห็นบ่ กับมหาออดีบ่ เนาะ เห็นบ่ เมื่อระลึกชาติหนหลังได้ก็เลยไปเห็น ระลึกชาติได้เจ็ดชาติ เห็นบ่ นึกไปนึกไปนึกไป ตั้งแต่ก่อนนั้น อิสิทาสีเถรี รูปนี้ เคยเป็นนายช่าง ทอง ตีทอง เฮ็ดกำไลอย่างต่างๆเฮ็ดสอยเฮ็ดหยังเฮ็ดแหวนต่างๆเป็นบุคคลผู้มีโภคะพอควรอยู่ และร่างกายก็สดสวยงดงามกำยำดี แต่ว่าคราวหนึ่ง ไปเล่น ไปนอนกับเมียเขา เห็นบ่ ไปเล่นเมียเขาว่าอยู่สิซะเตรียมไว้ได้ผู้ใดดื้อแนวนี้ <laughs> เนาะ บัดนี้ก่อนตายบัดนี้สรุปให้ฟังนะ นึกถึงบาปไม่สบายใจเพราะไปเล่นเมียเขานั้น จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวสมเด็จพ่อตรัสไว้จิตเตสังกฤเถทุกติปาติกังขา เมื่อจิตของผู้ใดใครก็ตามก่อนตายบาปเกิดร่วมกับจิตจิตใจเศร้าหมองตายเพราะจิตดวงนั้น ไปสู่นรก เห็นบ่นายช่างทองจากเป็นมนุษย์จริงๆนี่เป็นมนุษย์แท้ๆนี่แหละ เพราะมาทำบาปในโลกมนุษย์ทำผิดกฎของโลก เพราะฉะนั้นเขาดำเนินคดีเห็นบ่ ชื่อว่ามีคดีติดตัวเขาดำเนินคดี ตัดสิน ลงสู่นรก เพราะฉะนั้นตายปุ๊บลงนรกใช้กรรมในนรกเกิดตายเกิดตายในนรก จากนั้นพ้นจากนรก มันใช้กรรมหนักไปแล้ว มันก็เบาขึ้นมาก็เลยไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน มันไปเกิดในท้องลิงเห็นบ่ จากมนุษย์ไปเป็นสัตว์นรกจากสัตว์นรกไปเกิดในท้องลิง แม่ลิงก็คลอดออกมาเป็นลิงผู้ เห็นบ่ลิงผู้ เจ็ดวัน จาโขงมันเป็นจะไดบุตรอันโตบักใหญ่ๆมูหัวหน้ามูนั่น กัดอวัยวะ ขาดตาย แต่เจ็ดมือ ตายจากลิง ไปเข่าท้องแพะ เห็นบ่ ไปเข่าท้องแพะ แม่แพะก็คลอดออกมา พอคลอดออกมาแล้วบัดนี้ ประมาณสิบปี ถูกตัด อวัยวะเพศ ตัดได้นี่ พอตัดแล้วมันเป็นอะไร หมูหนอนจรใจในที่สุดก็เลยป่วยโซแพะก็เลยตายแพะผู้เด้ ตายจากเป็นแพะ ก็ไปเกิดในท้องวัวบัดนี้ ไปเกิดในท้อง งัวบัดนี้ แม่งัวก็แม่วัวก็คลอดออกมา เป็นวัวผู้ เมื่อเป็นวัวผู้ล่ะ อยู่มาประมาณสิบสองปีก็ถูกตอนเห็นบ่ <laughs> เข้าใจตัว <laughs> แผนกพอออกผู้ใดมักตอนนั่นเศษบาปติดตามมา เด้อเห็นบ่ห้ามบวชได้นี่ ผู้ใดตอนห้ามบวชตลอดชีวิตผู้ใด มันเศษบาปมันเป็นนั่นนั่น เพราะนั้นก็เลยถูกตอนคันว่าพื้นตอนหลวงตาเห็นตั้งแต่เด็กหน่อย พ่ออุ้ยเพิ่นตอนงัวตอนควาย งัวควายโตบักใหญ่ ผูกไว้แล้วก็ปั๊มลงปั๊มลงแล้วก็ผูกตีนสองตีนสี่ตีนใส่กันไว้ ขออภัยดึงหำมันออกทั้งกลัง ทั้งก้นมันนั่น แล้วก็ไปตัดไม้ ไอ้ตัดอัน งาผ้าวนะ เอามาสองอันแล้วก็มัดข้างหนึ่ง แล้วก็อ้าไว้ข้างหนึ่งหนีบกับเข่า แล้วเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ ก็ เอาอัน งาผ้าอีกงาหนึ่งเฮ็ดเป็นไม้ค้อนนะ แล้วก็ทาไข่อย่างดี หนีบคักๆแล้วก็ตีจนมันหลุด เงืดบ่ มัดได้นั่น ตีจนหลุดหลุดแล้วก็ อ้าออกอีกก็ หนีบอีกตีอีกจนบ่ายเบิ่งแหลกเบิดหำนั่น เบิ่งงัวเบิ่งควายมันอู้ อู้ อู้ อยู่จังซี่ หลวงตาก็เบิ่งอยู่เพราะผิงไฟอยู่ก็มันยังเจอได้อยู่ เพิ่นตอนโอ้ยจะไม่เป็นแต่นั่น บัดนี้พอแหลกเรียบร้อยแล้วก็ ตำทาน แต่ก่อนเอาอัน ไฟสายนั่นนะตาแพะนั่น เอาอันตัวดำๆมันนั่นแล้วก็มา ใส่อันไข่ใส่อย่างกรรมท่าหามเรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็แก้เสื้อออกจากตีนมันโลกขึ้นมานี่สั่นทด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 อยู่จังสี่ อยู่จังสี่เลย โอ้ยไปแต่รู้ตนบ่กินหญ้าสองมื้อสามมื้อพุ่นเด้ เอาหญ้าให้กินก็บ่กินน้ำก็บ่กินหญ้าก็บ่กินมันเจ็บ เห็นบ่ทรมานเศษบาปไอ้บาปได้ให้ผลดิ จังสินะ บัดนี้งัวตัวหันก็ตาย พอตายแล้วก็เลยมาเกิด เป็นคนบัดนี้เห็นบ่ บุญบางอย่างมันก็มีอยู่เด้ แต่ว่าเศษบาปมันติดตามมา เมื่อเศษบาปติดตามมาไปเกิดอยู่ไสเกิดเป็นอย่าง เกิดในท้องคนบัดนี้แม่คลอดออกมาเฮาเอิ้นว่ากระเทย เห็นบ่แผนกกระเทยนี่แม่นเบิดใด ทำทำดีๆนี่ อีหมาหอนี่แม่นเบิด เห็นบ่จื่อไว้เด้อครูบาอาจารย์เอ๋ย <laughs> เป็นกระเทยอยู่อายุสามสิบปีก็เลยตาย เห็นบ่ ตายแล้วเป็นหยังบัดนี้ไปเกิดไสบัดนี้ ไปเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเห็นบ่ จากกระเทยมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนี่คือเก่า แต่ว่าเป็นผู้หญิง เห็นบ่ ใน ตระกูลที่ยากจนเข็นใจมันไปเพียงสั้นไหน จากนายช่างทอง ไปเกิดในตระกูลที่ยากจนเข็นใจ สร้างสาร ตัดไม้ไผ่ จับตอกสารกระตาขายจังซี่นะ อยู่ไปอยู่มาเราไปยืมเงิน พวกคนมีเงินที่ล่ะ เอาไปมาบ่มีเงินคืนให้เขาบัดนี้เขาก็เลยยึดเฮือนบัดนี้ เมื่อยึดบ้านแล้วบัดนี้ อันไหน เจ้าหนี้เพิ่นมีเมียอยู่แล้วนะ แต่ว่าเห็น อีนางผู้นี้เพิ่นอายุพอดีเป็นสาว ก็เลยอยากได้เห็นบ่ ก็เลยเอามาไปเป็นเมียน้อยเขานี่เห็นบ่ แผนกเมียน้อยก็จังซี่ได้ เห็นบ่ พอไปเป็นเมียน้อยธรรมดาเมียน้อยเนาะบางคนมันก็สัมมาแจ๊หูจักสัมมาแจ๊ตัว พี่จังสั่นพี่จังสิ เมียหลวงมาอยู่กันมาโดนเนาะ หลวงธรรมดาเอาไปมาก็เอาใจ ผัวสันตัว เอาใจไปเอาใจมา ทำที่ทำทา ข่อยบ่อยู่น้ำเจ้าดอกเพิ่นว่าบัดมันสิเว้าเด้ คันเจ้าบ่ปาเมีย เก่าเพิ่นว่า เนี่ยมันยั่วเห็นบ่ ผัวก็คิดอยู่ คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาเพิ่นหลงเมียน้อยเห็นบ่ เมียหลวงอาจสิเว้าบ่ม่วนบ่จักเลยจังได๋บ่จักหน้าบูดดูบ่จักแล้ว เมียน้อยมันยิ้มเก่งเว้าม่วน จ้าจ้าพุ่นน่ะ มันว่า <laughs> ในที่สุดผัวก็เลย ไล่เมียหลวงหนีทั้งทั้งที่เมียหลวงนั้นเป็นคนมีศีลมีธรรม เมื่อไรเมียหลวงหนีก็อยู่กับเมียน้อย เห็นบ่ นางอิสิทาสีภิกษุณีนี้ระลึกชาติหนหลังได้อย่างนี้ ก็เลยรู้ ความเป็นมา เราเล่นเมียคนอื่นแต่ข่าวเป็นช่างทอง เพราะบาปตัวนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปตกนรก เห็นบ่ ไปตกนรกแล้วมาเกิด เป็นลิงเป็นแพะเป็นโคเป็นกระเทยและเป็นผู้หญิงเห็นบ่หกศาสตร์ผล เศษบาปมันที่ตามมานะ แล้วที่เราแต่งงานกับสามีสามีทิ้งเราเพราะเราปฏิบัติดีขนาดไหนเขาก็ทิ้งเราเพราะอะไร เพราะเราไปเป็นเมียน้อยเขาแล้วยุให้สามี ทิ้งภรรยาเก่า โอ้บัดนี้ เราหักกรรมกงกรรมกงเกวียนทั้งหมดนั้นหมดสิ้นแล้ว พอสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ กรรมจะไม่ติดสอยห้อยตามเราอีกต่อไป จังจีนะเว่าปันฟังอย่างนี้บอกพอทั้งอิน <laughs> เห็น